ไปแล้วไปแล้วเมื่อแล้วเมื่อแล้ว อันหิวบักหมากไปนะแม่นี่ เนี่ยบักหมากอยู่น้ำนี่ พี่ยุพาพอดีพี่ยุพาส่งหมากมาให้แม่ยายย้อยนะครับผม ยายย้อยกินข้าวกับอะไรเนาะว่าสันบ่ฮู้คือกันครับผม คนน่ะย่างย่างตอแตะตอแตะย่างปั่นเด็กหน่อยเด้พี่น้องเอ้ยแม่ข่อยพวกเจ้าเบิ่งเด้อ เราย่างเราใส่เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงเด็กกว่าเราสิย่างมา เราใส่เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วสิย่างมาฮอด เนี่ยมาเอานี่หมากๆนี่ ย่างถือไหวบ่ล่ะ
เอาไปได้บ่ล่ะ
เออ เนี่ยมีคนถือบักหมากมีคนส่งบักหมากมาให้นี่
ผู้ใดเอามาให้
เขาเจ้ามาส่งเมื่อกี้เนี่ย เขาเจ้ามาส่งเมื่อกี้เนี่ย แล้วย่างมาเล่นนำข่อยแตะเช้าคนนี้ ข่อยก็เลยมานั่งไหลอยู่นี่ แล้วก็ย่างมาเรื่อยครับผม เบิ่งเด้อเราใส่เวลาโดนเด้อเจ้าเป็นหยังคือยืนตากแดดกว่าว่า ถือไหวบ่ ถือไหวบ่นี่
บ่ไหวแล้ว
เออบ่ไหวก็ย่างเมื่อซะ บ่ไหวก็ย่างเมื่อรอเดี๋ยวจะไปส่ง เออ ไปเมื่อไปหาคือสิอยากบักหมากกันละ เห็นบ่ อยากบักหมากแล้วเห็นบ่ โอ้อยากหมากแล้ว
ครับ
โอเคไป ย่างเมื่อเด้อย่างให้ดีเด้ออย่าไปนั่งเด่นทางเด้อล่ะ อย่าไปนั่งเด่นทางเด้อ รถสิตำ หูบ่ เออ เดี๋ยว แล้วย่างกันละย่างกันละ อย่าไปย่างเด่นทางเด้อย่างให้ดีเด้อ เออจ้าสันตัว เออ <laughs> จ้าไปแล้วไปแล้วครับผม เราไปแล้วพูนเราไปแล้วพูนไปแล้ว ย่างไปแล้วไปแล้ว ย่างจังสะจังสะปัญญางป่านเด็กหน่อยดิ ย่างจังสะจังสะป่านเด็กหน่อยดิพูนนะ บอกให้แล่นให้แล่นเนี่ยเราบ่แล่นจ้าเถื่อยังวะพี่น้องเอ้ย เราบ่แล่นจ้าเถื่อ เราก็ย่างจังจะจังจะป่านเด็กหน่อยพุ่นนะ <laughs> นี่แหละครับผมพ่อกับแม่ก็เฒ่าแล้วนะครับผม ก็เลยได้มาอยู่บ้านนำพ่อนำแม่นี่ล่ะครับผมพ่อได้เบิ่งได้แย่งกันผู้เฒ่าผู้แก่ไปหาหมอ เออ หึ เขา ข้าวสารเดี๋ยวบอกไปซื้อข้าวสารมาให้บ่อนบ่ มาฮอดบ้านแล้ว ซื้อบ้านเฮานี่ล่ะ เอา ก็สิไปหาเล่นหาเที่ยวหากินข้าวนำตัวเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวข่อยว่าข่อยเอายานาง เก็บยานางไว้ ถ้าไปอัน ใบย่านาง เก็บยานางไว้ถ้าคั่นอันแกงหน่อไม้มื้อแลงกันนะ คือบ่พี่น้องเอ้ย ใบยานางไงเนี่ย เนี่ยคือใบย่านางนะครับผมเยอะมากนะครับผม อยู่ที่บ้านนี่เยอะมากเลย ใบยานาง พี่ไหม ใบยานางใบยานาง เอาใบใหญ่ๆไปคั่นเอาก็ได้ตัวนี้ ข่อยว่าข่อยดึงไปเบิดย่วงนี่ก็บ่มีผู้ใดว่าข่อยเด้ ของข่อยตัวสิว่าเด้ ของยี่เฮือนข่อยตัวว่าสิว่าเด้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อข่อยตัดเอากัน ครับผมสวัสดีครับ ก็ไปอัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปนาบ่าวแม็กเสร็จแล้วนะครับผมก็กลับมาแล้วจากหน้าบ่าวแม็กนะครับผมเนาะ กะแดดกะฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยนะครับผม กะตอนนี้ก็อยู่ในโฮมก่อนเด้อนะครับ แดดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีหยังกะแดดลมลมตกพุ่นล่ะครับผม เมื่อเช้านี้ก็นะครับผมพี่ไส้เพิ่นก็มาตัดหญ้าครับผมหญ้านะครับผม ตัดหญ้าคันหน้าคันแท่หน้านะครับ แปลนเนาะตรงนี้โล่งสะอาดหมดแล้วนะครับผมนะครับผมแปลนเอิดเติร์ดนะครับผมเพิ่นตัดหญ้าคันแท่หน้าพุ่นนะครับท้องฟ้าสวยงามมากนะครับผมเนาะก็อยู่บ้านนะครับผมอยู่บ้านไม่ได้ไปไสมื้อนี้ก็ไม่ได้ไปไหน แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะไปไหนด้วยนะครับผมเนาะก็อยู่บ้านเฮาเนี่ยแหละอยู่กับธรรมชาติอยู่นี่แหละครับทงไฮ่ทงนาเนี่ยแหละ FC เอ้ยนะครับผมซื้อข้าวซื้อน้ำให้พ่อแล้ว ให้พ่อให้แม่แล้วก็มาเบิ่งทงไฮ่ทงนาอยู่กับไฮ่กับนาเนี่ยแหละครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะครับบ้านเฮาเนาะมันก็บ่มีอิหยังหลายนี่แหละชีวิตชาวไฮ่ชาวนาไปไสก็ห่วงไฮ่ห่วงนาไปไสก็ไปได้บ่โดนแล้วครับผมนะครับผมสำหรับบ่าวบ้านนาเด้นะบ่ได้ว่าสำหรับผู้อื่นเด้นะครับผมถ้าได้อยู่กับธรรมชาติแล้วมันก็คิดฮอดผู้เฒ่าขยันแม่นผู้เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยไปไสเนาะพี่น้องเนาะไม่น่าคนเฒ่าคนแก่ไม่ค่อยได้ไปไหนกันนะครับผมเพราะว่าคิดถึงบ้านคิดฮอดไฮ่ฮอดนาคิดฮอดบ้านฮอดซองพุ่นน่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะบรรยากาศแหมบ้านเฮามันก็เป็นตาอยู่เป็นตาเซานะครับผมเป็นตาบรรยากาศดีมากๆครับผมบรรยากาศดีมากๆเอื่อยๆนะครับผม <coughs> ข้อยสิไปหาผักอีตูอยู่ไสวะ ผักอีตู่นี่คือ ข่อยว่าข่อยสิพยายามแกงหน่อไม้กินในมื้อแลง พยายามพร้อม ใส่ความพยายามอย่างหนักนะ FC ข่อยว่าข่อยสิแกงหน่อไม้กินมื้อแลงดอกว่า สิเฮ็ดเป็นบ่ หน่อไม้อะบ่อึดครับผม หน่อไม้หลายนะ แต่สิเฮ็ดกินบ่เท่านั้นล่ะ ใส่อีหยังแหน่วะ แกงหน่อไม้เขาเจ้าใส่อีหยังแหน่วะ นะครับผม บรรยากาศบ้านเฮามันก็สิประมาณนี้แหละ บรรยากาศดีดี อยู่กับบ้าน อยู่กับเฮือนกับซานนะครับพี่น้อง ลกหญ้า ถอนหญ้าไปเรื่อยนะครับผม ถอนหญ้าถอนอะไรไปเรื่อย ตามสวนตามอะไรเนี่ย หญ้าก็ฮกๆ เลยนี่นะ แต่ว่าอันนี้บ่เท่าใดหรอกครับผม มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ แต่ว่าอันนี้ ตอนนี้แต่ก่อนถอนไปแล้วรอบนึงนะ ตอนกลับมาจากลาวถอนไปแล้วรอบหนึ่ง FC เดี๋ยวต้องถอนใหม่อีกแล้วนะครับผม หญ้าขึ้นเต็มแล้วนะครับผม นะ พา FC เบิ่งบรรยากาศ หาแนวทำไปจั่งซั้นนะครับ FC เลาะ <coughs> บ้าน เลาะบ้าน เลาะซองเข้าไปเรื่อยๆ นะครับ ตรงนี้ก็สะอาดสะอ้านเด้นะ พี่ชายเฮ็ดไว้นะครับ พี่ชายตัดหญ้า เข้าไปหาเบิ่งกันนะ ไอ้ นะครับผม เพิ่นว่าเพิ่นตัดท่อแตกนะครับผม พี่ชายบอกว่าตัดท่อแตกนะครับผม บ่ฮู้ว่าต่อท่อหรือยังนะครับ ไม่รู้ว่าต่อท่อหรือยังนะ ข่อยเบิ่งกันเพิ่นตัดตรงไหนน้อท่อเนาะ ที่มันแตกเนาะ ตัดท่อที่แตก นี่ครับผม เพิ่นตัดหญ้าแปนไปแล้วเด้ แปนไปแล้วเด้ อันนี้คืออะไร ตัดท่ออหย่างวะ ไหนว่าท่อแตก พี่ชายบอกว่าท่อแตกอยู่ไหนวะ อ้าว หาท่อเพิ่นตัดแปน สะอาดสะอ้านหมดแล้วนะครับผม เอ้า บอกว่าตัดท่อแตกอยู่ไสวะ เพิ่นตัด โอ้ สะอาดสะอ้าน เนี่ย พอดีเลยนะครับผม โอ้ หาหยังมาปลูกกันนะ ต่อท่อต่อก๊อกน้ำ หาหยังมาปลูกกันนะแถวนี้แหม โครงการพันล้านอีกกันนะ นะครับผม เอ๊ะ มันตัดท่ออยู่ไสวะ แถวนี้ก็ว่าน่าจะไม่นะ ตัดท่ออยู่ไสสิบ่ได้เปิดน้ำบ่นะ เนี่ยพี่ชายตัดหญ้านี่สะอาดหมดแล้วนะครับผมเนาะ เพิ่นตัดหญ้าแปลนเออเติร์ดนะครับผม เหลือตรงนี้นะครับผมเหลือตรงนี้เดี๋ยว ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้เช้านะครับพี่ชายเขาจะมาตัด ให้เสร็จนะครับผมเนาะ เนี่ยครับผมบริเวณนี้นะครับผมเพิ่นจะมาตัดให้แล้วนะครับผมเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดไปตามกำลังเพิ่นนะครับผม แดดร้อนก็เซาครับผม แดดมันร้อนครับ FC ข้อยก็อยากสิบอกอยู่แต่ข่อยย่างตากแดดอยู่นี่ข่อยก็ว่า เขาก็ว่าพี่บ้าได้ย่างตากแดดบ่เบิกกันนี่เขาสิว่า เอ้าท่อแตกอยู่ไสวะ ย่างหาท่อ FC นี่ครับผม บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ทงไฮ่ทงนา อุ้ยเพิ่น พี่ชายตัดหญ้าแปลน โอ้สะอาดสะอ้าน นะครับผม หาอะไรมาปลูกได้นะ หาอะไรมาปลูกได้นะตรงนี้ แล้วเราจะได้ดาหญ้าบ่อยๆรดน้ำต้นไม้ <coughs> แล้วมันเดินเผอิญเดินแต่ถ้าตัดทะลุไปถึงโน่นนะเดินถึงบ้านพ่อบ้านแม่ได้เลย นะครับผมถ้าพี่ชายตัดทะลุไปถึงโน่นนะ เดี๋ยว ต้องเปิดน้ำหาแหละ พี่ชายบอกว่ามัน ตัดโดนท่อน้ำอยู่แถว ไหนวะ ท่อน้ำแตก ท่อน้ำแตกต้องเปิดน้ำแล้วแหละ ต้องเปิดน้ำหาแล้วล่ะครับผม ตัดโดนท่อน้ำว่างั้นนะ เดี๋ยว ต้องเปิดก๊อกน้ำหาแล้วล่ะ ต้องเปิดน้ำหาแล้วแหละ ท่อน้ำแตกอยู่ไสวะ ย่างรอหา ว่าสิมาต่อก๊อกน้ำให้เพิ่น นะครับว่าสิมาต่อก๊อกน้ำ ให้ <coughs> แต่หาไม่เจอ หาบ่พอ นะครับผม นะ เราต้องเดินกลับไปหาใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับตรงที่มันแตกอยู่ไหน นี่ครับผม บริเวณนี้ หรือพี่ชายมาต่อแล้ววะ เขาน่าจะหาซื้อท่อมาต่อแล้วมั้ง แต่ไม่เห็นนะ เขาต่อเหรอ ไม่มีแสดงว่าต่อแล้ว อ๋อ นี่ ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้ครับผม ตัดโดน เจอแล้ว เดี๋ยวไปปิดน้ำแล้วมาต่อให้นะครับผม เดี๋ยวเราหาเอาข้อต่อมาต่อนะครับ โอเค นะฮะ ข้อต่อมาต่อ พอแล้ว บอกน้ำแตก <coughs> ปล่อยน้ำลงไฮ่นาซะบ่ ปล่อยน้ำลงไฮ่นา เปิดน้ำลงทุ่งนา ให้น้ำลงทุ่งนาก่อน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผมเนาะ สวัสดีครับผม เลาะนาเขาเจ้าแล้วก็มาเลาะนาเจ้าของต่อไปนี้ โอเค ไปหาเอาเครื่องมือมาต่อท่อน้ำกัน